แปดแต่ ฮะ ป๊อปคอร์น
น้องแฟรงค์ทำอะไร
ทำป๊อปคอร์นขาย
ฮะ
ป๊อปคอร์น
เอาโฟมออกนะครับผม ซึ่งมันติดมานะครับ กันกระแทกกันอะไรเนาะ
เออ
ไว้ชั้นบน ก็ ปรากฏว่าที่เราได้มาเนาะมันจะมีหัวแบบมีขึ้นรานะครับผมเนี่ยมันจะออกมีรามีอะไรนะครับ
นี่เห็นสัตว์เจ้าเลยนี่
อืมเราก็จะใช้ยานะครับผมใช้ยาฆ่าเชื้อซะหน่อยใช้ยาฆ่าราฆ่าอะไรเนาะเดี๋ยวจะพาดูตัวยาที่เราใช้กัน นี่ก็คือขั้นตอนนะครับผม พอเรา ใช้ ล้างด้วยน้ำยานะครับพวกฆ่าพวกเชื้อรานะครับเราก็จะไปผึ่งผึ่งให้แห้งนะครับเราก็จะเอาไว้ในร่มนะครับผมเอาไว้ในร่มนะครับ นี่ตัวยาตัวเรา นะครับยา พวก กันพวกเชื้อรานะครับชนิดต่างๆนะครับใช้ได้ดีได้ผล นะครับต้นไม้ใบไม้ชนิดไหนที่มัน เกิดขึ้นราหรือเปื่อยนะครับเปื่อยหรือเป็น อ่าเป็นจุดเป็นจุดเป็นขึ้นราเป็นจุดราสนิมราอะไรนะครับก็ใช้ยาตัวนี้นะครับถือว่าดีเหมือนกัน นะครับยา ทางสวนเกษตรก็มีมีครบทุกอย่างเนาะนะครับเป็นยาของสูตรเกาหลีนะครับสั่งโดยเฉพาะเนาะ นะครับเป็นยาของเกาหลีเขา ก็ จะพามาดูนะครับมันมีหลายตัวเหมือนกัน ตัวนี้ มีหลายตัวนะครับผม มีหลายสีมีหลากหลายชนิดเลย เท่าไหร่น้องแฟรงค์ประมาณ
ฮะ
หลายกี่ชนิดประมาณ
กี่ชนิด
ถึงยี่สิบนะ
เรานับได้นะ
นี่ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ว่า หัวแต่ละหัวเขาจะมีตัวอย่างนะครับติดป้ายติดอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่น้องเมย์ น้องเมย์เป็นไงจะหลับ
น้องเมย์ฮิมสโล
น้องเมย์พิตโลโอ้ ทั้งหมดเท่าไหร่ ให้ดูนะครับผม หัว บอนสีของเรา โอ้ไม่ใช่ยี่สิบสามสิบเลยเหรอแฟง
อืมโอ้ยเยอะแล้ว กินสตาร์
ไอตัวขาวๆสวยนะครับจะสวยราคาก็ค่อนข้างค่อนข้างที่แพงลายขาวจุดอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ลายแดงเนี่ยแบบนี้แหละเยอะมาก ก็คือราคาอาจจะถูก
อ่ะ นี่แหละทั้งหมด
ทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ลองนับดิ ยี่สิบสาม ชีพยี่สิบสามสียี่สิบสามแบบชนิดเนาะ
อืม
นะครับผมยี่สิบสามชนิด ก็ เราจะทำการ ปลูกก็คือ จะผ่าหัวจะผ่าอะไรวิธีการขั้นตอนในการผ่าหัวหนุ่มเกษตรก็ไม่เก่งนะไม่เคยเลี้ยงบอนสีเลยแต่ก็ ถามพี่ๆเพื่อนนะครับที่มีประสบการณ์นะครับผมตามกลุ่มตามอะไรพี่ๆเพื่อนใน Facebook อย่างนี้นะครับผม สอบถามนะครับข้อมูลนะครับเพื่อที่จะมา ทำทำแล้วก็จะมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนได้ชมนะครับเพื่อเป็นแนวทาง นะครับได้ดูได้ชมกันเนาะนะครับ ผิดพลาดแบบไหนนะครับหรือว่าหนุ่มเกษตรทำไม่ถูกตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์นะครับมา บอกหนุ่มเกษตรได้เนาะนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับหนุ่มเกษตรก็จะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนนะครับที่คอมเมนต์มาทักทายกันเนาะนะครับ นี่ก็คือให้ชมบรรยากาศ นะครับเรา เก็บโฟมออกแล้วก็จะไปฆ่าเชื้อก่อนนะครับฆ่าพวกแบคทีเรียพวกรามันขึ้นนะครับ ว่าของมันทับกันเนาะหัวก็หัวใหญ่ๆ บางที เราก็ต้องมาฆ่า ตัวยาฆ่าพวกราอะไรเสร็จผึ่งให้แห้งแล้วเอาไว้เก็บไว้ในที่ร่มแล้วก็หนุ่มเกษตรก็จะเอามา ผ่าหัวผ่าตานะครับลองทำ นะครับแต่ละชนิดชนิดชนิดนะครับใส่ถาดใส่ถาดใส่ถาดไว้ในห้องอบก่อนนะครับผม เดี๋ยวตามไปชมนะครับผมว่าเราผ่าหัวผ่าตาเป็นแบบไหนเนาะเพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ พอหั่นเสร็จนะครับ เราก็มาผึ่งนะครับมาผึ่งไว้สัก สิบห้านาทีนะครับ หรือจะผึ่งก็ได้ไม่ผึ่งก็ได้นะครับตามความสะดวก นะครับวิธีง่ายๆเราไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมายนะ หลักการนะครับไม่ต้องอะไรมากมายเนาะนะครับการทำบอนสีหรือการทำไม้ชนิดต่างๆนะครับผมเอาสูตรตัวเองเอา อ่าเราคิดว่าปลูกแล้วนะครับผมได้ผล อ่าก็แค่นั้นก็พอนะครับผม พอเราได้ผลเสร็จนะครับเราได้ผลได้ทำ มัน ได้ผลจริงเราก็ค่อย นะครับมา เผยแพร่ นะครับให้กับพี่ๆเพื่อนหรือมา ทำนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับ คน นะครับที่อยากจะศึกษาที่อยากจะ ทำ ขยายเหมือนกันนะครับผม ก็จะได้มีประโยชน์ไปด้วย ส่วนดินนะครับพี่ๆเพื่อน ดินชำ อ่าพวก หัวบอนสี ไม่ว่าจะเป็น เสน่ห์จันทร์บุษราคำนะครับผม หนุ่มเกษตรนะครับเอาวัสดุหรือวัสดุปลูกแบบใกล้ตัวนะครับที่หาได้ง่ายก็คือเอาแบบชนิดง่ายๆก็คือ พวกจะเป็นพวก ขุยมะพร้าวผสมพิษมอสแล้วก็เพอร์ไลท์นะครับถ้าไม่มีขุยมะพร้าว นะครับก็ใช้พิษมอสแต่พิษมอสจะดีกว่าขุยมะพร้าวเพราะอะไรพิษมอสเขาจะดีกว่านะครับมีสารอาหารมีใยอาหารดีกว่า นะครับขุยมะพร้าว นะครับดีกว่าขุยมะพร้าว ก็เลย แนะนำคือ ใช้พิษมอสกับเพอร์ไลท์นะครับจะดีกว่าให้หน้าตาประมาณนี้ นะครับใส่เพอร์ไลท์ให้โปร่งๆนิดนึง นะครับเพื่อที่จะ เก็บความชื้นได้ดีนะครับ ทำให้ดินโปร่ง เนี่ย เราจะประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็จะ ใส่ลงไปนะครับวาง วางลักษณะนี้นะครับให้เต็มหน้าถาดเราไปเลยนะครับแล้วแต่อุปกรณ์เราเราจะหาถาดหา พวกกระปุกพวกอะไรนะครับก็สามารถ จะจะ ทดลองนะครับผมจะทดลองดูว่า มันจะเป็นสีไหนเนาะเพราะว่าอันนี้เขาให้มา sample ลองดูนะครับผมเขาให้มาทดลองดู ก็ฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะครับตอนแรกมันขึ้นราเนาะ ดูเป็นยางเลยแต่ว่า แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ หัวหน้าก็ไม่แอบดูหนุ่มเกษตร
มันหนาไร
นะ
ยังมันหนาไร
มันอะไร หั่นนะครับเราต้องสังเกตนะ หั่น ตรงไหนมีตานะครับเราก็จะ ปล่อยไว้สักพักสักพักให้มัน แห้งนิดนึงนะครับถึงเอาไป ใส่เนื้อดินนะครับเนื้อดินหนุ่มเกษตรก็แนะนำไปแล้วนะครับก็จะมี พิษมอสนะครับแล้วก็เพอร์ไลท์ประมาณนี้ แต่พี่เพื่อนนะครับมีถ้ามีใบก้ามปูนะครับเราก็สามารถที่จะผสมผสานเนาะที่จะปลูกถ้าจะปลูกหัวหัวหนึ่งนะครับก็แค่ได้ได้ได้แค่ต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆเป็นกอใหญ่เนาะแต่ว่าถ้าเราอยากสร้างจำนวน นะครับถ้าเราอยากจะสร้างจำนวนเราก็สามารถที่จะ ตัดนะครับตัด ให้ได้เยอะๆเนาะสร้างจำนวนเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับผมก็จะประมาณนี้ เราก็มาสังเกตให้น้องแฟรงค์มาซูมใกล้ๆ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมพวกระบบตาเขาตาเนี่ยเขาก็จะขึ้นตามตานี่นะครับผมเราก็สามารถหั่นเอาพวกอ่าจำพวกตาเขาเนี่ยเราสังเกตดูนะครับเราก็จะหั่น หั่น เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็แต่แล้วแต่เรานะครับผมแล้วแต่เรา สร้างจำนวนให้มากๆนะครับก็ได้อันนี้หนุ่มเกษตรก็ไม่เคยนะครับแต่ก็พยายามศึกษาพี่ๆเพื่อนเนาะ นะครับปรึกษา ท่านผู้รู้นะครับเราก็มาทำทำแล้วก็มาแบ่งปัน นะครับมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนนะครับได้ดูได้ชมกัน เพื่อเป็นแนวทางนะครับผิดพลาดประการใดประการใดนะครับขออภัยด้วย หั่นไปเลย นะครับหั่นชิ้นเล็กมากก็ไม่ดีนะครับผม เดี๋ยวต้น ระบบรากต้นเขาจะไม่แข็งแรงนะครับเราก็ให้พอประมาณ อ่าประมาณนี้ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะนะครับดูการทำงานของหนุ่มเกษตรนะทีมงานเรานะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ